ทิชชู่บ้านๆหนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับ สามารถกำจัดกลิ่นอับและกลิ่นเหม็นภายในตู้เย็นของเราได้ผลดีเลยครับ และวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการใช้ทิชชู่หนึ่งม้วนในการกำจัดกลิ่นอับในตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ในการกำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นนะครับ เราจะมาใช้ทิชชู่ทิชชู่เพียงหนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับ เมื่อเราวางไว้ในตู้เย็นแบบนี้นะครับทิชชู่จะช่วยลดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับได้อย่างไร ทิชชู่จะเป็นตัวซับนะครับกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับจะดูดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับมาอยู่ในม้วนของทิชชู่นะครับ เราจะทำแบบนี้โดยการวางทิชชู่ไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ หรือเราจะวางทิชชู่เพียงหนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับ ไว้ในช่องแช่แข็งแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูสภาพของทิชชู่นะครับ ที่เรานำไปกำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นของเรานะครับ เรามาดูสภาพของทิชชู่กันเลยครับ เห็นไหมครับ สภาพของทิชชู่จะชุ่มๆน้ำแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าอยู่ในตู้เย็นนั่นเองครับ และในการกำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนทิชชู่ของเราจะเป็นสภาพนี้เห็นไหมครับ ชุ่มน้ำและจะเปียกๆแบบนี้เลยครับ แต่ทิชชู่แบบนี้นะครับเราอย่าไปทิ้ง เรานำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ เมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เราจะนำทิชชู่ม้วนใหม่ มากำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นของเราได้ แบบง่ายๆเลยนะครับ แค่หนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับนำมากำจัดกลิ่นเหม็นและดูดกลิ่นอับภายในตู้เย็นของเราแบบได้ผลดีเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการนำทิชชู่หนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับ มากำจัดและดูดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้ทิชชู่ที่เปียกๆแบบนี้นะครับ ผมจะนำไปทำอะไร เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เห็นความสกปรกภายในห้องครัวของเราไหมครับ จะมีคราบของน้ำมันพืชหกเลอะเทอะแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ทิชชู่ที่เราวางไว้กำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นของเรานะครับ เมื่อเราเหลือแล้วหรือเราจะทิ้งนะครับ เรานำมากำจัดคราบของน้ำมันพืชได้เลยครับ เพราะว่าทิชชู่จะมีความเปียกและความนุ่มมากขึ้นนะครับกำจัดคราบของน้ำมันพืชได้ดีเลยครับ ดูเลยครับ เห็นไหมครับ เราเช็ดไปเพียงนิดหน่อยนะครับคราบน้ำพืชจะออกหมดเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการใช้ทิชชู่เพียงหนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับ ในการกำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับภายในตู้เย็นนะครับ และทิชชู่ที่เหลือเรายังสามารถนำมาใช้ภายในครัวของเราได้นะครับ ในการกำจัดสิ่งต่างๆ และสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ภายในห้องครัวของเราได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมทิชชู่หนึ่งม้วนนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ เราสามารถนำไปกำจัดกลิ่นเหม็นและกลิ่นอับ ดูดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับภายในตู้เย็นของเราได้ดีเลยครับ และถ้าเหลือเราอย่าไปทิ้งนะครับนำมาทำความสะอาดภายในห้องครัวของเราได้ดีเลยครับ